บ้านเฮาก็ส่ำบ้านเฮานี่ล่ะนะ คุณค่าอยู่ดินอยู่หญ้าเป็นมูลมัง มาเด้อครับ กินข้าวยามเช้า
มามา
กับเมียตุปันหิน <laughs> นี่ของดีปลาแดกบอง สายบัว ขาดใบดอกครับ เขาวัวดีอีหลีนี่ปนปลาทู สุดยอดปนปลาทูเขาพุ่นน่ะผักลวก
มา มากินเขาน้ำกัน
ของแสบของนัวบ้านเฮา
ที่ละเอามา
อืม
เอ้ยซื้อนี้ไหมขวดจากบ้าน
ขาดไป
นะ
น้ำผึ้งอ่ะ
น้ำผึ้งขวดละ เอ่อ
โอ้
ห้าร้อยของแท้เด้อ
เอาจะขึ้นเบิ่งนี่
กะน้ำผึ้งมั่วมั่วเขาเขาเอาไอ้พวกกรีดยางนะเขาเอา
บัวไปใส่มาใส่เลย